สวัสดีครับ พี่น้อง กำลังรับชมช่องรายการไร่ลัลน์ลภัสฟาร์มนะครับทาง YouTube มื้อนี้ผมกสิพามาเบิงพัฒนาการของงัวลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับที่อยู่ในคอกของเจ้าของเองนี่นะครับเนาะตอนนั้นถ่ายไปตั้งแต่ตอนอายุได้ประมาณ2 เดือนนะครับ มื้อนี้กสิพามาเบิงพัฒนาการการเจริญเติบโตของเขานะครับตอนได้อายุ4 เดือนนะครับว่าเขาสิโตใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายปานใดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิงเล่นด้วยครับ นี่ครับ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์ พ่อพันธุ์เลือดลอยนะครับ พอเป็นของหมอปักนะครับจิมมี่พ่อจิมมี่ชื่อจิมมี่นะครับ งวดตัวนี้ได้4 เดือนนะครับเกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ตอนนี้ตัวแม่เขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแม่แบงกัดนะครับ กัดดำ บ่มีเขานะครับ ข้อดีของงัว สายกัดก็คือบ่มีเขาคันเฮาเอามาผสมกับ พ่อบีฟมาสเตอร์แล้วงัวเนื้อแล้วมันก็สิบ่มีเขานะครับ เป็นงัวหัวโล้นแต่เกิดบ่มีเขา ลูกออกมาก็สิได้เป็นประมาณนี้นะครับ ให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ นี่ครับ งัวได้4 เดือนนะครับ น้องลิซ่า ลิซ่า เชื่องนะครับเชื่อง กินดีเนื้อหนังดีนะครับ น้องลิซ่า บ่มีเขาแต่เกิดนะครับ สีดำ สีดำสีออกจะออกแม่หลายกว่าพ่อนะครับคมกันบ่ลง ได้แม่หลายกว่านะครับ แต่เนื้อหนังก็ดีเป็นงัวเนื้อนะครับสายเนื้อ ท่านใดที่ชอบงัวสายเนื้อนะครับ ก็ลองเข้ามาเบิ่งได้นะครับมาเบิ่งพัฒนาการของงัวได้นะครับ ว่ามัน คันเฮาผสมกับบีฟมาสเตอร์คันเฮามีงัวกัด เฮาผสมกับบีฟมาสเตอร์มันสิออกมาทรงลักษณะใดนะครับเข้ามาเบิ่ง ในช่องนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็สิ อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับมาเบิ่ง ถึงพัฒนาการของเขาให้เรื่อยๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับเนื้อหนังดีหนังแน่นหนังหนานะครับ งัวได้4 เดือนก็ถือว่าโตใหญ่เติบนะครับ คันเป็นงัว ปกติก็สิประมาณ5 เดือน ก็สิใหญ่ส่ำนี้นะครับอันนี้4 เดือนก็ถือว่าใหญ่อยู่ แม่เขาก็เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่นำครับ ได้ให้ลูกได้ตัวใหญ่ เดี๋ยวคันจั่งใดเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตพัฒนาการการเจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีก ตอนนี้ก็เบิ่งอายุ4 เดือนไปก่อนนะครับ ลิซ่า โชว์กล้องหน่อยโชว์เร็ว เป็นงัวเชื่องนะครับ เชื่อง บายได้ลูบได้ แม่เขาก็เป็นสัดแล้วครับ เป็นสัดรอบนึงแหละ แต่ว่าบ่ค่อยชัดเจนปานใด เดี๋ยวสิรอรอบสอง ลองจับสัดเบิ่งว่ามันสิเป็นชัดเจนบ่นะครับเนาะช่วงนี้ก็เป็นโรค lumpy skin เป็นสุโตครับตัวน้อยๆนี่ก็เป็นแต่ว่าเป็นตุ่มเดียวสองตุ่มแล้วก็หายไป ไม่ได้เป็นหลายนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ จังใดก็สินำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อคลิปได้เป็นประโยชน์เบิ่งแนวทางการพัฒนางัวนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ